ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้อาจจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ ทุกสำนักนะคะ จะสรุปทุกสำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม 2567เนาะค่ะเนาะหลังจากตัวเลขแนวทางออกไปแล้วแต่วันที่ 16 อาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน 2567 เลขที่ออก518 504เลขล่าง31อันนี้เลขหน้า3ตัวนี่เลขท้าย3ตัวนะคะ อันนี้ออมสินนะคะ ออมสินอันนี้ธกสมึงดูท่านผู้ชมค่ะติดเก้าวัด49 49นะคะเอาพอเป็นยังค่ะท่านผู้ชมค่ะมือนี้เอาไหมมือนี้มีออมสินพร้อมได้มือนี้ มีออมสินพร้อมท่านผู้ชมพิจารณาเพราะว่า มี ปูสุมเงียบให้ออมสินมาพร้อมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ อยากจิ้มออมสินก็จิ้มได้นะคะเอาไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่ามีสำนักใดแน่เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ขออย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อว่าจะได้เพิ่มการมองเห็น กดติดตามไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกคือ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง งวดที่แล้ว ที่ให้ล่างตรงๆกับเขา อันนี้บนล่างมาหนึ่ง ล่างตรงๆ ใช่ละ ให้ล่างตรงๆกับมาตรงๆนี่ค่ะท่านผู้ชมขานี่เน้นล่าง เน้นล่างกับมา31งวดนี้นะคะ อันนี้ล่าง ถึงแม้ว่าสิหลายตัวแอดก็เน้นให้อยู่คือ96นะคะ9เม็ดเดียวล่างกันบนด้วย ตัวเลขมี91 95 96 93 98 99 92 29แล้วก็20 60นะคะ มาพิจารณาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะครั้งนี้เป็นชุดเต็ม ชุดเต็มเที่ยวก้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่าง เที่ยวก้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างอันนี้ชุดเต็มอันนี้แอดตัดออกมาแล้ว ชุดตัดมาแล้วนี่ชุดเต็มนี่คือ24ชุดชุดตัด16ชุด มี91 95 96 93 39 30 35 36 37 38 29 20 25 26 27 28มีแค่นี้ มีชุดเต็มแล้วก็ชุดตัดพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยมักชอบจัดขัดผ่านบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีเขามีรถมือนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกลอตเตอรี่ได้หยิบลอตเตอรี่ได้เพราะว่ายังมีขายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะต่อไป อันนี้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้นำไปวิ่งไปลูดได้นะคะเขามาแล้ว13งวดนี้งวดที่14เขามาแล้ว13งวดนี้งวดที่14นะคะ3กับ2มาตัวหนึ่งแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะที่ผ่านมา กับ บกขี้หลายเขาดีมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาดีมาตลอด งวดนี้เขาเทิง เขาหก นี่เขาหกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้3กับ2สิมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ ผู้มักเมื่อยผู้มักแลนมักวิ่งมักแลนจับไปจัดได้เนาะค่ะเนาะบ่ผิดพลาดจักงวดค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ผิดพลาดจักงวด แอดกระลูดไว้คือกันเถียวก่อนแอดกระลูด4กับ2ไว้ ก็บ่ได้หลายนะคะรูด1ไว้พร้อมนะคะเพราะว่าเที่ยวนี้ถ้าผู้ใดประสงค์ที่จะ รูดล่างน้ำพร้อมล่างนะเก่า อันนี้แอดคิดว่าบน3กับ2นี่มาตัวใดตัวหนึ่ง ล่างนะ9เที่ยวก้อนล่างได้1เที่ยวก้อนไปพุ่นล่างได้2ออก4 2เที่ยวก้อนล่างได้9แต่ว่ามาเป็นบน3กับ6มาล่างนะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยแคปหน้าจอไว้เลย แอดเอามาลงให้ทุกงวดเนาะค่ะเนาะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิระอาจารย์วิระก็บ่ธรรมดา เว้นไปปรับปรุงสูตรหลายหลายเดือนอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะกลับมาอีกเทื่อนึง หลักร้อยอาจารย์วิระบอกว่า701 4พร้อมระวัง4หลัก10 9กับ0หลักหน่วย3 4 5 6จับคู่ให้มี703 793 03กับ93ที่เพิ่นเน้น03นี่ดังคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขซองละแสนเขาเจ้าเนี่ย เลขซองละแสนเราซื้อเบิดเป็น บ่แม่น5 ล้านแล้วบ่ เพราะว่างวดที่แล้วเราได้รางวัลที่2เนาะเราก็ได้ซองละแสนนี่ละมา ซองละแสนแถวนี้3003มันก็ตรงกัน ตรงกับของอาจารย์วิระพร้อมเนาะค่ะเนาะมาครบบน3 4 5 9 0นะคะ3 4 5 9 0ข้างนี้เป็นล่างท่านผู้ชมขาล่างเด่นที่6กับ7เน้นที่6 6 1 6 2 6 3 6 0 6 8 6 1 6 2 6 3 6 0 6 8เอาต่อไป ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบ ปู่ซุ่มเงียบบอกว่า 2 รอง 9 บนล่าง แต่เพิ่นบอกว่า 2 นี่มาแน่นอน จับคู่ให้มี 392 592 092 792 859 เลขสองตัว 25 92 59 93 89 เน้นที่ 92 กับ 93 มื้อเช้านี้ด่วนๆ นะคะ ปู่บอกว่า 922 ตัดเอา ตัดเล่นเอา เพิ่นว่า ตัดเล่นเอาก็สิมีหยัง มี 99 เอ้ย มี 92 กับ 22 มีแค่นี้ เที่ยวก่อนเพิ่นให้มา 425 เพิ่นว่าตัดเล่นเอา มันก็ออก 42 เที่ยวนี้บ่แน่ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา อาจจะเป็น 92 หรือ 22 ก็ได้ เพราะว่าเที่ยวก่อนเลขลาวมันเบิ้ล 55 เนาะ เที่ยวนี้เลขไทยอาจจะเบิ้ล เป็นไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นไปได้เบิด อย่าว่ามันสิเป็นไปบ่ได้ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของเลขนาคราช เลขนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนี่ค่ะ 876 เพิ่นจับคู่ให้มี 89 79 76 72 7 73 72 หลักร้อยมี 3 2 1 เพิ่นจับคู่ให้มี 389 289 189 แสดงว่าเพิ่นเน้น 89 379 279 179 เอาผลสิเป็นจังใดไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ผลสิเป็นจังใดไปดูด้วยกันนะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่าง อันนี้บน อันนี้ล่าง ล่าง 9 กับ 7 ล่าง 9 กับ 7 ตัวประกบของเพิ่น 74103 74103 ได้ 97 74 71 70 73 77 94 91 90 93 ตัวเลขค่อนข้างหลาย ท่านผู้ชมก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ เลือกเอานะคะ เลือกเอาตามความเหมาะสม ต่อไป ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานว่ารัฐบาลไทยมา 9 คักๆ แล้วว่า 49 39 ตัวกัน 30 849 839 สัมพันว่า ล่าง 8 เม็ดเดียว 81 ตัวเดียวนะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ